อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการรีวิว Creature นะครับเพื่อนๆตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ที่เราจะมาทำการรีวิวกันในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วก็มีลูกเล่นใหม่ๆเนี่ยนะครับให้เราสามารถที่จะนำมาเล่นกันได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวนี้กันนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาพูดถึงนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆประจำสัปดาห์นี้กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้หรือว่าการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมี Creature เนี่ยที่อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยกันสองตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับหนึ่งในตัวละครใหม่ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้พูดรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับได้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Creature ที่เราจะมาทำการรีวิวกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature ที่อยู่ตรงกลางหน้าจอของเพื่อนๆตอนนี้เลยนั่นเองนะฮะโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Menace นั่นเองนะฮะโดยเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature นะที่เพื่อนๆเห็นนี้เลยนะเพื่อนๆเป็น Creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็น่าจะเดากันไปแล้วใช่ไหมเพื่อนว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็น Creature ที่อัปเดตเข้ามาในตู้ plushie กาชาหรือเปล่าหรือว่าตู้ที่เป็น Creature ที่รวมตัวละครน่ารักน่ารักเนี่ยนะครับเอาไว้ด้วยกันหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับคาดไม่ถึงเลยนะเพราะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่อัปเดตเข้ามานะครับในตู้กาชาปองที่มีชื่อว่า Death กาชานั่นเองนะครับหรือว่าตู้กาชาแห่งความตายนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าคาดไม่ถึงกันเลยนะฮะเพราะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่มีหน้าตาเนี่ยน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องบอกไว้เลยนะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีความสามารถที่จะกลายร่างนะครับเพื่อนๆเป็นปีศาจได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในเกมภายหลังแล้วกันนะครับเรามาดูกันที่วิธีในการได้รับของเจ้า Menace หรือว่าเจ้าตัวใหม่ตัวนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับโดยเจ้า Menace นี้เนี่ยนะครับเราสามารถได้รับได้นะครับจากตู้ Death กาชาหรือว่าตู้กาชาแห่งความตายนั่นเองนะฮะซึ่งวิธีที่เราจะเข้าไปที่ตู้ Death กาชาได้เนี่ยนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปที่ shop ทางด้านล่างนะครับแล้วก็กดไปที่ All Creature นะครับแล้วก็กดที่กาชาสีแดงตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับเลื่อนไปทางท้ายๆนิดหนึ่งนะแล้วก็จะเจอกับตู้ Death กาชานั่นเองนะครับโดยในตู้นี้เนี่ยในขณะนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเจ้า Menace ที่เป็นตัวละครใหม่เนี่ยนะครับอยู่หนึ่งตัวแล้วก็จะมีเจ้าวิสเทรานะครับที่เป็นตัวละครเก่าเนี่ยนะครับอยู่ในตู้อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับโดยในตู้นี้ก็จะมี creature ด้วยกันสองตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะสุ่มตู้ Death กาชานี้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเจ้า Menace เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเจ้าวิสเทราเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนั่นเองนะฮะโดยเงื่อนไขในการสุ่มตู้นี้เนี่ยนะครับก็จะใช้เจ้าตัว Death กาชาโทเค็นนะหรือว่าเหรียญกาชาแห่งความตายนะครับจำนวนหนึ่งเหรียญนั่นเองนะแล้วก็ใช้เห็ดจำนวนห้าร้อยเห็ดนะครับในการสุ่มตู้นี้หนึ่งครั้งแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็มารอลุ้นเอานะว่าจะได้รับเจ้าตัว Menace ที่เป็นตัวละครใหม่หรือว่าจะได้รับเจ้าวิสเทรานั่นเองนะครับแต่ว่าผมบอกไว้เลยนะว่าในการสุ่มตู้นี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะได้เจ้า Menace หรือว่าวิสเทราเนี่ยก็แบบคุ้มมากๆเลยนั่นเองนะเพราะว่าตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับโดยเฉพาะเจ้าวิสเทราที่เป็นตัวละครเก่าเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเท่ด้วยเก่งด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะได้รับเจ้า Menace หรือว่าวิสเทราเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าคุ้มทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับโดยถ้าให้แนะนำเนี่ยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสุ่มตู้กาชานี้ในตอนนี้เลยนะครับจะคุ้มมากที่สุดนะเพราะว่าตู้ Death กาชานี้เนี่ยนะครับมันจะทำการเปลี่ยนตัวละครในตู้นะครับทุกๆเจ็ดวันนั่นเองนะครับหมายความว่าในอีกหนึ่งวันข้างหน้าเนี่ยนะครับเจ้า Menace เนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าวิสเทราเนี่ยนะครับก็อาจจะถูกเปลี่ยนนะเป็นตัวอื่นนั่นเองนะครับดังนั้นนะผมแนะนำให้ทำการสุ่มตู้นี้เนี่ยนะครับในขณะที่เจ้า Menace กับเจ้าวิสเทราเนี่ยนะครับยังอยู่ด้วยกันเนี่ยจะคุ้มที่สุดเลยนั่นเองนะเพราะว่าถ้าหากเจ้าวิสเทราถูกเปลี่ยนออกไปแล้วมี Death Creature ที่เป็นตัวละครอื่นเนี่ยนะครับเพิ่มเข้ามาแทนเจ้าวิสเทราเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่คุ้มเท่านี้นะเพราะว่าในตู้ Death กาชานี้เนี่ยนะครับผมว่า creature ที่น่าเล่นที่สุดเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าวิสเทรากับเจ้า Menace แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้สุ่มตอนนี้เนี่ยนะครับน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งวิธีในการหาเจ้าตัว Death กาชาโทเค็นอันนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ทำคลิปนะครับบอกวิธีในการหาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบวิธีในการหาเจ้าตัว Death Token อันนี้เนี่ยนะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ของผมได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ได้ทำคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับในการได้รับเจ้าตัว Death Token อันนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเรามาดูกันที่ stat ของเจ้า Menace กันบ้างละกันนะฮะโดยเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะมีค่า เอช พี นะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ stamina หรือว่าค่าความเหนื่อยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นั่นเองนะครับถือว่าเป็น creature ที่วิ่งได้ค่อนข้างรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะฮะและเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวอยู่ในระดับ small หรือว่าระดับเล็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature tier สองนั่นเองนะฮะส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Menace นะครับเพื่อนๆก็จะบอกว่าเจ้า Menace เนี่ยนะครับเป็น creature ที่เป็นนักล่านะครับที่มักจะมีนิสัยในการซุ่มโจมตีนะครับแล้วก็ มีลูกเล่นในการโจมตีเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างน่ากลัวนั่นเองนะครับพวกมันเนี่ยนะครับมักจะเลียนแบบนะครับเพื่อนๆแล้วก็แฝงตัวนะครับเข้าไปอยู่ร่วมนะครับกับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กนะครับสายพันธุ์อื่นๆนั่นเองนะครับและพวกมันเนี่ยนะครับมักจะใช้เวลาในการแฝงตัวอยู่กับ creature เหล่านั้นเนี่ยนะครับเป็นเวลาหลายสัปดาห์นะก่อนที่พวกมันเนี่ยนะครับจะทำการแอบโจมตีนะครับหรือว่าแอบเขมือบเหยื่อนะครับเพื่อนๆโดยพวกมันเนี่ยนะครับมักจะใช้โครงกระดูกนะครับหรือว่ากระดูกของเหยื่อของมันเนี่ยนะครับเพื่อนำมาสร้างเป็นเกราะกำบังด้านหลังของมันนั่นเองนะครับโดยสายพันธุ์ของเจ้า Menace เนี่ยนะครับมีข่าวลือหรือว่าถูกเชื่อกันว่าพวกมันเนี่ยนะครับสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับทางๆที่พวกมันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะของเจ้า Menace นะครับเพื่อนๆหรือว่านักล่าตัวจิ๋วของเรานั่นเองนะฮะส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Menace นะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นรูปร่างหน้าตาของเจ้า Menace เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเบื้องหลังความน่ารักเนี่ยนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโหดร้ายแล้วก็ดูดุร้ายมากๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันบริเวณกล้ามขาด้านหน้านั่นเองนะครับโดยเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีคล้ายๆกับเอ่อจะงอยหรือว่าเป็นเขี้ยวนะครับหรือว่าเป็นเล็บเนี่ยนะครับงอกออกมาตรงเอ่อคีมขาด้านหน้านั่นเองนะครับส่วนเพศผู้เนี่ยก็เป็นขาเรียบๆแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะครับของเจ้า Menace ที่ในขณะที่มันเนี่ยนะครับกำลังทำการโจมตีเหยื่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีหน้าตาเนี่ยนะครับที่โหดร้ายหรือว่ากลายร่างเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรานำเจ้า Menace เนี่ยเข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าในร่างวัยเด็กของเจ้า Menace แล้วก็ความสามารถต่างๆของมันเนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับอ่ะและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Menace ในร่างวัยเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในร่างวัยเด็กของเจ้า Menace เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature นะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นคล้ายๆกับลูกหมีนะครับเพื่อนๆที่มีหน้าตาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยในส่วนหลังของมันเนี่ยนะครับก็จะมีคล้ายๆกับโล่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นคล้ายๆกับกระดองหอยหรือว่าเปลือกหอยนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า Menace เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น creature ที่มีสายพันธุ์เนี่ยนะครับเชื่อมโยงกับหอยหรือว่าเออเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลอะไรทำนองนี้นะแต่ว่ามันเนี่ยไม่สามารถที่จะลงน้ำได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหน้าตาของเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่ดูๆแล้วเนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายคลึงกับหมีเลยนะครับเพื่อนๆโดยตรงส่วนหัวของมันเนี่ยนะครับจะมีคล้ายๆกับสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์หัวใจนะครับเพื่อนๆที่คล้ายๆกับแสดงถึงความน่ารักน่าชังของมันนั่นเองนะแต่ว่าหากเจ้า Menace เนี่ยนะครับทำการวิ่งนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นการนอนหรือว่ากระทำการอื่นๆนะครับเพื่อนๆนอกจากการเดินเฉยๆเนี่ยนะครับรูปร่างที่แท้จริงของมันเนี่ยนะครับก็จะถูกเปิดเผยออกมานั่นเองนะครับโดยสังเกตได้ว่าในตอนวิ่งเนี่ยนะครับมันจะแบบกลายร่างเป็นเอเลี่ยนแล้วก็ทำการวิ่งล่าเหยื่อนะครับเพื่อนๆแบบบ้าคลั่งเลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กของเจ้า Menace นะครับเพื่อนๆก็จะจัดได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับอยู่ในระดับเล็กมากๆเลยนั่นเองนะครับไม่ใช้คำว่าเล็กธรรมดานะเรียกได้ว่าเล็กมากๆเลยนั่นเองนะแต่ว่าด้วย stat ขั้นพื้นฐานของเจ้า Menace เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มี stat ในการโจมตีขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้เจ้า Menace เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าเหยื่อตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆในขณะที่มันยังเป็นเด็กเนี่ยนะครับได้แบบส สบายๆเลยนั่นเองนะครับบวกกับความเร็วในการเคลื่อนที่ในวัยเด็กของมันเนี่ยนะครับที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Menace เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าเหยื่อนะครับเพื่อนๆหรือว่าวิ่งไล่ล่าเหยื่อเนี่ยนะครับได้แบบง่ายมากๆเลยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเจ้า Menace ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับเพื่อนก็ถือว่าเป็น creature ที่เอาชีวิตอยู่นะครับหรือว่าเอาชีวิตรอดได้ค่อนข้างดีนะครับด้วยความที่มันเนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างเล็กนะครับทำให้มันเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับบวกกับความสามารถของเจ้า Menace เนี่ยนะครับที่ทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆหรือว่าหลบหลีกจากนักล่าที่มีขนาดตัวใหญ่กว่ามันเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างดีด้วยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้า Menace เนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆเลยนะครับที่มันจะตายในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆเนี่ยนำไปเล่นแบบ safe ๆเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะโตได้แบบง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้เวลาหรือว่าระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าใช้เวลาในการเติบโตจากร่าง baby หรือว่าร่างตัวอ่อนเนี่ยนะครับไปจนถึงร่าง elder หรือว่าร่างโตเต็มวัยเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเพียงเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆมันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้แบบสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Menace ในร่างวัยโตเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าในร่างโตเต็มวัยของมันเนี่ยนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้าไปบ้างนะครับเพื่อนๆแล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Menace ในร่างโตเต็มวัยกันเลยดีกว่าครับ อ่ะและนี่ก็เป็นเจ้า Menace นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าในร่างโตเต็มวัยของเจ้า Menace เนี่ยนะครับแทบจะไม่ต่างอะไรกับร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับเพียงแค่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับที่ใหญ่โตขึ้นมาเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับด้วยขนาดตัวของมันเนี่ยนะครับเป็น creature เพียง tier สองเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็น creature ที่ไม่ได้มีขนาดตัวเนี่ยนะครับที่ใหญ่โตอะไรมากมายนั่นเองนะครับบวกกับมันต้องอาศัยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ในการไล่ล่าเหยื่อตัวเล็กๆด้วยนั่นเองนะก็เลยทำให้มันเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีขนาดตัวที่ใหญ่โตอะไรนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Menace ในร่างวัยโตเต็มวัยเนี่ยนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมแทบจะทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของหน้าตานะครับก็ยังคงเป็นตุ๊กตาหมีนะครับเพื่อนๆที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักนะครับแล้วก็กระดองด้านหลังนะครับที่เหมือนจะมีกระดองเล็กๆนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับแค่นี้เนี่ยนะครับผมมองว่ามันแทบจะไม่แตกต่างนะครับจากร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าค่อนข้างเท่นะเพราะว่ามันก็มีขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้นมาทำให้เราเนี่ยนะครับมองเห็นรายละเอียดของมันได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็จะมีคล้ายๆกับลายนะครับเป็นสี เป็นแถบต่างๆนั่นเองนะครับที่จะปรากฏขึ้นมาบนร่างกายของเจ้า Menace นั่นเองนะครับก็ทำให้มันเนี่ยนะครับดูสวยงามมากยิ่งขึ้นอะไรทำนองนี้นั่นเองนะฮะซึ่ง gameplay ของเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่มี gameplay หรือว่าวิธีการเล่นเนี่ยนะครับในการที่จะแฝงตัวเข้าไปนะครับรวมกลุ่มกับ creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆนะครับอย่างเช่นเจ้าไมนาวีนะหรือว่าจะเป็น creature ตัวอื่นที่มีขนาดตัวเล็กแล้วก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับหากเล่นเป็นเจ้า Menace เนี่ยเรามีหน้าที่ที่ต้องแฝงตัวนะครับเข้าไปในกลุ่มนั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆด้วยความที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักนะแต่ว่าเราเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องเดินเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าหากเราวิ่งเข้าไปเนี่ยนะครับร่างจริงของเจ้า Menace มันจะเผยออกมานั่นเองนะครับก็จะทำให้ creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับรู้ได้นะว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็น creature ประเภทกินเนื้อหรือว่า carnivore หรือว่าเป็นนักล่านั่นเองนะเราเนี่ยนะครับต้องทำการเดินแบบปกติเข้าไปนะครับให้ creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับเห็นรูปลักษณ์ของเรานะครับว่าเป็นหมีตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนั่นเองนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่เจ้า creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับวางใจหรือว่าไว้ใจเราแล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อยทำการโจมตีใส่ creature ตัวนั้นๆนะครับแล้วก็เปิดเผยร่างจริงไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะครับแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกด skill หนึ่งก่อนที่เป็น skill ในการเพิ่มพลังโจมตีของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราทำการกด skill หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะทำการเสียสละค่า เอช พี ของตัวเองนะครับเพื่อเพิ่ม damage ในการโจมตีของมันนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Menace นะครับเพิ่มพลังโจมตีไปถึงขีดสุดเลยนั่นเองนะครับก็ damage นะครับเพื่อนๆของเจ้า Menace เนี่ยแทบจะเพิ่มไปเป็นแบบห้าร้อยเลยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเหยื่อตัวนั้นเนี่ยมีพลังโจมตีหรือว่ามีน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับที่น้อยกว่าเจ้า Menace นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าค่อนข้างโหดมากๆเลยนะสำหรับเจ้า Menace เนี่ยนะครับแต่ข้อควรระวังเนี่ยนะครับก็คือเราเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะไปเข้าใกล้นะครับนักล่าที่มีขนาดตัวใหญ่ๆคนอื่นเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเข้าใกล้นักล่าตัวนั้นๆเนี่ยนะครับแล้วเกิดว่านักล่าตัวนั้นเนี่ยรู้เข้านะว่าเราเป็น creature ประเภทนักล่าเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะโดนโจมตีแบบ one hit ไปเลยก็ได้นะเพราะว่าด้วยขนาดตัวของเจ้า Menace นะครับที่เป็น creature ที่มีขนาดตัวเล็กมากๆเนี่ยนะครับการโดนโจมตีหนึ่งครั้งจากนักล่าที่มีขนาดตัวตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เจ้า Menace เนี่ยนะครับไปสวรรค์เลยก็ได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ว่าอย่าเข้าใกล้นะครับเพื่อนๆ creature ที่มีขนาดตัวใหญ่ๆที่เป็นนักล่าเลยจะดีกว่านั่นเองนะครับแนะนำให้ไปเล่นกับ creature นะครับเพื่อนๆตัวเล็กๆที่ไม่มีพิษมีภัยแล้วก็ค่อยทำการสังหารนะครับแล้วก็นำมาเป็นอาหารเนี่ยนะครับจะดีที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งจากที่ผมเนี่ยนะครับได้ทำการลองเล่นเจ้า Menace มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกตามตรงเลยว่า gameplay นะครับหรือว่าวิธีการเล่นของตัวละครนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับเหมือนกับเราเนี่ยนะครับเป็น spy นะครับแล้วก็ทำการแฝงตัวเข้าไปนะครับที่กลุ่ม creature นะครับที่เป็น creature ประเภทกินพืชนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการแบบตีเนียนไปว่าเป็น creature ที่เป็นมิตรน่ารักน่ารักอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ทำการสังหารลูกหรือว่าตัวอ่อนของ creature ในกลุ่มนั้นๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น creature ที่มี gameplay ที่เล่นค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเราเล่นดีๆเนี่ยนะครับใช้แบบ gameplay ในการเล่นสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับผมลองมาแล้วนะเจ้า Menace เนี่ยนะครับสามารถที่จะโค่นนะครับหรือว่าทำการสังหารลูกของเอลมาโคหรือว่าเจ้าคอยาวได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับโดยการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้งเนี่ยนะครับก็ทำให้ลูกของเอลมาโคหรือว่าเจ้าคอยาวเนี่ยนะครับเสียชีวิตได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่เป็น tier สองเนี่ยนะครับที่แบบเหลือเชื่อมากๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะล้มลูก creature tier ห้าได้แบบ สบายๆเลยนั่นเองนะครับเพราะด้วย damage พื้นฐานของเจ้า Menace เนี่ยนะครับที่มันถูกสร้างขึ้นมาให้เป็น creature ที่มี damage พื้นฐานเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับ creature tier สองอยู่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มันเนี่ยนะครับสามารถที่จะสังหาร creature ที่อ่อนแอกว่าเนี่ยนะครับได้แบบไม่ยากเลยนั่นเองนะครับด้วยการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้งนั่นเองนะครับเพื่อนๆบวกกับยังมีความสามารถหรือว่า skill ที่ทำให้เจ้า Menace สามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเองได้แบบหนึ่งเท่าตัวเลยนั่นเองนะครับเพื่อนดังนั้นก็เลยทำให้มันสามารถที่จะล่าเหยื่อตัวเล็กเนี่ยนะครับได้แบบง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Menace กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้า Menace ตัวนี้เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะครับสำหรับความสามารถที่หนึ่งของเจ้า Menace นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นความสามารถ Corrosive Attack นั่นเองนะครับโดยหลังจากที่เจ้า Menace เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่ศัตรูเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดพิษนะครับหรือว่าติดสถานะ corrosion นะครับก็จะทำให้ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับบาดเจ็บแล้วก็ได้รับผลจากพิษนั่นเองนะครับก็จะทำให้ค่า เอช พี ของ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับลดลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ block poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Menace เลยนะครับสามารถที่จะต่อต้านนะครับจากสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับหมายความว่าเจ้า Menace เลยนะครับไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากในร่างกายของเจ้า Menace เลยนะครับอุดมไปด้วยนะครับพิษอยู่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้มันเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะติดพิษหรือว่าแพ้พิษอันอื่นได้เลยนั่นเองนะครับความสามารถที่สามนะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของเจ้า Menace ละกันนะครับโดยเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะมีสถานะ block burn เนี่ยนะครับอยู่ที่ติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหมายความว่าจะทำให้เจ้า Menace เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเจ้า Menace เนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้ได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะแล้วก็ความสามารถที่สี่นะครับคือความสามารถ block bleed นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Menace เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะป้องกันสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลนะครับได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเนื่องจากด้านหลังของเจ้า Menace เนี่ยนะครับมีกระดองที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่นั่นเองนะครับก็เลยเป็นเกราะป้องกันชั้นดีนะครับให้กับเจ้า Menace นั่นเองนะครับทำให้มันเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับที่จะติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลนั่นเองนะฮะแล้วก็ความสามารถที่ห้านะครับคือความสามารถ block Necro Poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Menace นะครับสามารถที่จะบล็อกนะครับหรือว่าหลบหลีกจากสถานะ Necro Poison ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าในร่างกายของเจ้า Menace เนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยพิษอยู่แล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ความสามารถที่หกคือความสามารถ Pack Healer นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Menace เนี่ยนะครับอยู่ในปาร์ตี้หรือว่าอยู่ในแพ็คนะครับแล้วมีเพื่อนร่วมแพ็คหรือว่าเพื่อนร่วมปาร์ตี้อยู่บริเวณรอบๆหรือว่าอยู่ใกล้ๆของเจ้า Menace เนี่ยนะครับเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะทำการ heal หรือว่าทำการรักษานะครับเพื่อนร่วมแพ็คหรือว่าเพื่อนร่วมปาร์ตี้บริเวณรอบๆตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับประเภทความสามารถ Passive Effect เนี่ยคือความสามารถ Necro Poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Menace ทำการโจมตีใส่ศัตรูแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Necro Poison หรือว่าติดสถานะพิษขั้นรุนแรงนั่นเองนะครับส่วนความสามารถ Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของเจ้า Menace นะครับความสามารถที่หนึ่งเลยก็คือความสามารถ Ambush นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Menace เนี่ยจะทำการวิ่งนะครับเพื่อจู่โจมศัตรูแบบรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับความสามารถนี้มีข้อดีก็คือเจ้า Menace เนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงศัตรูหรือว่าวิ่งตามศัตรูได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแต่ว่ามีข้อเสียก็คือจะทำให้เจ้า Menace เนี่ยนะครับสูญเสียค่า stamina แบบรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับในขณะที่มันกำลังใช้ความสามารถ Ambush นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ Burrower นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นความสามารถที่จะมีเฉพาะ creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆเท่านั้นนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยอธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นความสามารถในการสร้างโพรงนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างโพรงได้สูงสุดถึงสองโพรงนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะสร้างโพรงแล้วก็มุดเข้าไปในโพรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะอาศัยอยู่ในโพรงได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำอาหารเนี่ยนะครับเข้าไปเก็บไว้ในโพรงได้ด้วยนะครับซึ่งหากเราเนี่ยนะครับมีโพรงสองโพรงอยู่คนละสถานที่เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมุดโพรงหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปโผล่อีกโพรงหนึ่งอีกสถานที่หนึ่งได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Menace เนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินทางนะครับเพื่อออกหาเหยื่อเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากๆด้วยนั่นเองนะครับบวกกับยังเป็นความสามารถที่จะทำให้เจ้า Menace เนี่ยสามารถจะหลบหลีกนะครับหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในโพรงแล้วก็รอเวลาที่มันเนี่ยนะครับเติบโตไปจนถึงร่างโตเต็มวัยแล้วค่อยออกหาเหยื่อเนี่ยนะครับก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับเพื่อเรียกได้ว่าความสามารถนี้เนี่ยนะครับอเนกประสงค์มากๆเลยแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนั่นเองนะสำหรับเจ้า Menace นะครับสามารถใช้ได้ทั้งการอาศัยอยู่ในโพรงนะครับหรือว่าจะเป็นการหลบนักล่าต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นการใช้ในการเดินทางเนี่ยนะครับก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งนักล่าที่มีขนาดตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะเข้ามาในโพรงของเจ้า Menace ได้นั่นเองนะครับจะมีเพียงแค่ creature ที่เป็น creature ตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆที่จะสามารถเข้ามาในโพรงของเจ้า Menace ได้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับหากเจ้า Menace อยู่ในโพรงแล้วมี creature ตัวเล็กๆเนี่ยวิ่งเข้ามาในโพรงเนี่ยนะครับก็แบบเรียกได้ว่าหวานสำหรับเจ้า Menace เลยนั่นเองนะครับก็เหมือนแบบมีเหยื่อมาเสิร์ฟให้ถึงโพรงเลยอะไรทำนองนี้นั่นเองนะแล้วก็ความสามารถที่สามนะครับคือความสามารถจำนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเจ้า Menace เนี่ยนะครับสามารถจะทำการกระโดดขึ้นไปบน high ground หรือว่าที่สูงๆได้นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่สี่คือความสามารถ Hunter Curse นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Menace จะทำการเสียสละค่า เอช พี หรือว่าเลือดของตัวเองนะครับครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า Menace นะครับจะทำการเพิ่ม damage ของตัวเองนะครับไปอีกหนึ่งเท่าตัวเลยนั่นเองนะครับจาก damage เดิมของเจ้า Menace อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มไปถึงสองร้อยแปดสิบเลยนั่นเองนะครับบวกกับถ้าเจ้า Menace เนี่ยนะครับโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่ามีน้ำหนักตัวน้อยกว่าเนี่ยนะครับเรียกได้ว่า damage ของเจ้า Menace เนี่ยสามารถขึ้นไปสูงสุดนะครับถึงห้าร้อยแปดสิบได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยสูงมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับความสามารถที่ห้านะครับความสามารถนี้มีชื่อว่าความสามารถ Curse Fear นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเจ้า Menace นะครับจะทำการลด damage หรือว่าพลังโจมตีของตัวเองลงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเองเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับใช้สำหรับในการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Menace นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่เก่งมากๆเลยนะสำหรับเจ้า creature ตัวนี้นะครับแต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับการนำไปต่อสู้กับ creature ตัวใหญ่ๆอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็น creature ที่สามารถนำไปล่า creature ตัวเล็กๆได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็มี gameplay ที่ค่อนข้างสนุก มากๆเลยนั่นเองนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ๋อแล้วก็ลืมพูดถึงนะครับเพื่อนๆ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจหรือว่าไอเดียในการสร้างเจ้า Menace ไปนะโดยเจ้า Menace เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีลักษณะเนี่ยนะครับคล้ายคลึงกับหมีนะแต่ว่าหลังจากที่มันกลายร่างแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับคล้ายกับแมงป่องนั่นเองนะครับโดยในส่วนหางเนี่ยนะครับจะมีที่คล้ายคลึงกับหางของแมงป่องนั่นเองนะครับโดย inspiration หรือว่าไอเดียในการสร้างเจ้า Menace ขึ้นมาเนี่ยนะครับได้รับไอเดียในการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะครับจากของเล่นนะครับที่มีชื่อว่าบาคุกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นของเล่นที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะไม่รู้ว่าน้องๆในยุคนี้เนี่ยนะครับจะรู้จักกันหรือเปล่านั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าของเล่นบาคุกันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นของเล่นที่เอ่อเราสามารถเก็บให้มันเป็นกลมๆได้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่มันโดนแม่เหล็กแล้วเนี่ยมันก็จะกลายร่างออกมานะครับหรือเขาเรียกกันว่า pop up นะแล้วก็แบบกางออกมาเป็นตัวละครต่างๆนั่นเองนะครับเหมือนกับเจ้า Menace นะครับเพื่อนๆที่เป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นหมีนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่มันทำการโจมตีหรือว่าทำการวิ่งไล่เหยื่อแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะแบบกลายร่างออกมาเป็นปีศาจอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ได้รับไอเดียมาจากบาคุกันนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Menace นะครับหรือว่าเจ้านักล่าตัวจิ๋วของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับยิ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีเพื่อนๆบางคนหรือว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยนะครับที่ยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเจ้า Menace นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ gameplay ของเจ้า Menace ได้แบบสูงสุดเลยนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยนะครับรู้แล้วว่าเจ้า Menace เนี่ยมันเป็นนักล่าเป็นเอเลี่ยนเป็นอสูรกายอะไรทำนองนี้แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครแบบไว้ใจเจ้า Menace แล้วนะให้เข้ามาอยู่ในฝูงหรือว่าเข้ามาอยู่ในกลุ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆอยากลองไปเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ลองไปเล่นตอนนี้เนี่ยนะครับจะสนุกที่สุดเลยนั่นเองนะครับหากสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปสุ่มเจ้า Menace นะครับได้จากตู้ Death Gacha นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปหาเจ้าตัว Death Gacha token แล้วก็นำไปสุ่มเจ้า Menace กันได้ละกันนะครับเพื่อนๆแต่หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยขี้เกียจไปฟาร์มเจ้า Death Gacha token หรือว่าขี้เกียจต้องไปนั่งสุ่มเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อนะเจ้า Menace หรือว่าเจ้านักล่าตัวจิ๋วตัวนี้เนี่ยนะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราก็มีเจ้า Menace เนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายพร้อมส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถจะเข้าไปสั่งซื้อได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับมีสินค้าพร้อมส่งเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับราคาเนี่ยย่อมเยามากๆเลยนั่นเองนะครับไม่ได้แพงอย่างที่เพื่อนๆคิดเลยนะถึงแม้ว่าวิธีการได้รับมันเนี่ยนะครับจะยากเย็นแค่ไหนนะแต่ว่าทางเพจของเราเนี่ยนะครับขายราคาถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับหากสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปในเพจได้เลยนั่นเองนะและนอกเหนือจากเจ้า Menace เนี่ยเรายังมี creature มากกว่า ร้อย สายพันธุ์นะครับให้เพื่อนๆสามารถจะเลือกซื้อได้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปจับจ่ายใช้สอยภายในเกมได้ด้วยนั่นเองนะครับหากสนใจเนี่ยสามารถแชทเข้าไปในเพจได้เลยนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Menace หรือว่าเจ้านักล่าตัวจิ๋วตัวนี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ